สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง hereteeitmobile นะครับ วันนี้มาครั้งแรกก็คือสอนวิธีการเปิดตัวของ Gmail ใหม่นะครับ ให้เราเข้าไปที่แอป Gmail ตรงนี้นะครับ จิ้มเข้าไป เสร็จแล้วมาที่ด้านขวาบนตรงนี้ครับ มาที่อันนี้คือ email เก่าทั้งหลาย ตรงนี้ครับ เพิ่ม email นะครับ ไม่กดผิด ใหม่ อ่าเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เลือกเราต้องการสร้างแบบไหน Gmail นะครับ Hotmail Yahoo Exchange อะไรก็ว่าไป อันนี้แนะนำให้เป็น Gmail ก่อนนะครับ เพื่อใช้ในระบบ Android นะครับ เมื่อเป็น Android สิบห้า นะครับ จะต้องสแกนนิ้วนะ กดมาที่คำว่าสร้างบัญชี ตรงนี้สำหรับการใช้งานส่วนตัวหรือธุรกิจ อันนี้ก็อาจจะใช้งานส่วนตัวจิ้มเข้าไป ใส่ชื่อให้เรียบร้อย แล้วทำการ next ไปเรื่อยๆนะครับ แค่นั้นเองก็จะสามารถสร้างบัญชีได้แล้วนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ในทุกช่องทางด้วยนะครับ